TNN ข่าวเที่ยงในช่วงนี้จับตาไปที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับสร้างกระแสฮือฮาทุกวันเลยนะครับวันนี้ก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับถือได้ว่าเป็นผู้นำคนแรกที่ถูกยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีถึง2ครั้ง2ครานะครับติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณสุภาพรเอลเดรจผ่าน TrueVROOM ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนิวคุณพลอยและคุณผู้ชมคะหลังจากที่รองประธานาธิบดีไมค์ เพนซ์ปฏิเสธการใช้อำนาจพิเศษตามบทแก้ไขรัฐธรรมนูญข้อที่ 25 นะคะที่ถอดถอนทรัมป์ออกแล้วตัวเองเนี่ยขึ้นรักษาการเป็นประธานาธิบดีแทนเขาไม่ใช้วิธีนี้ดังนั้นสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐก็เลยเดินหน้าลงมติถอดถอนทรัมป์ด้วยคะแนน 232 ต่อ 197 เสียงและครั้งนี้มีสสจากพรรครีพับลิกันร่วมด้วยนะคะถึง 10 คนด้วยกันค่ะขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรโอกาสที่จะถอดถอนทรัมป์เนี่ยสำเร็จมากน้อยแค่ไหนและจะส่งผลกระทบอย่างไรถ้าถอดถอนสำเร็จไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
เชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนอื่นไปดูปฏิกิริยาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กันก่อนนะคะว่าปฏิกิริยาแรกของเขาหลังจากที่รู้ผลการลงมติถอดถอนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในครั้งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรเขาออกมาประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้นในวันที่ 6 มกราคมที่อาคารรัฐสภานะคะแต่ไม่มีการพูดถึงการถอดถอนเลยแม้แต่คำเดียวไปฟังเสียงของทรัมป์บางช่วงบางตอนกันค่ะ
My fellow Americans, I want to speak to you tonight about the troubling events of the past week. As I have said, the incursion of the U.S. Capitol struck at the very heart of our republic. It angered and appalled millions of Americans across the political spectrum.
ค่ะนอกจากที่ทรัมป์จะประณามเหตุ รุนแรงวันที่ 6 มกราคมที่ผู้สนับสนุนเขานะคะไปปิดล้อม
I want to be very clear. I unequivocally condemn the violence
อาคารรัฐสภาจนเกิดเหตุ รุนแรงขึ้น
that we saw last week.
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึง 5 คนรวมถึงเจ้าหน้าที่
Violence and vandalism have absolutely no place in our country
1 นายเนี่ยนะคะและมี ผู้บาดเจ็บอีก หลายสิบคนเนี่ย ทรัมป์ก็ได้ มีการบอกด้วยว่า
and no place in our movement.
คนที่ก่อเหตุ รุนแรง
Making America great again
เนี่ยไม่ใช่ผู้สนับสนุนของเขาที่แท้จริงนะคะเพราะว่าถ้าเป็นผู้ที่สนับสนุนแท้จริงของเขาเนี่ยจะไม่คุกคามกฎหมายไม่ดูหมิ่นกฎหมายไม่ล่วงละเมิดชาวอเมริกันค่ะและบอกได้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งเดโมแครตหรือว่าริพับลิกันคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ความรุนแรงนะไม่มีเหตุผลจะใช้ความรุนแรงเขารู้สึกช็อกแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยและขอให้ ผู้สนับสนุนของเขาเนี่ยนะคะลดความตึงเครียดลงและ
Absolutely no place in our country and no place in our movement.
ส่งเสริม สันติภาพให้เกิด
Making America great again has always been about defending the rule of law,
ขึ้นภายในประเทศด้วยและย้ำด้วยว่าเขาเนี่ยได้ ใช้คำสั่งนะคะใช้
supporting the men and women of law enforcement,
ทรัพยากรจำเป็นทั้งหมดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในกรุงวอชิงตันดีซีแล้วอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ทรัมป์เนี่ยโพสต์ลงใน
and upholding our nation's most sacred
Twitter ทางการของทำเนียบขาวเพราะว่าบัญชีผู้ใช้ Twitter ของตัวเองถูกปิดอย่างถาวรแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยบอกนะคะว่าการยื่นถอดถอนเขาเนี่ยเป็นความพยายามล่าแม่มดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐค่ะแล้วก็ได้อ้างถึงกระบวนการต่างๆที่พุ่งเป้าโจมตีมายังเขาด้วยทั้งการสืบสวนเรื่องการแทรกแซงการเลือกตั้งเมื่อปี 2016 ที่ระบุว่ารัสเซียพยายามจะแทรกแซงเพื่อช่วยให้เขาชนะการเลือกตั้งจนมาถึงการยื่นถอดถอนเมื่อปี 2019 ตอนนั้นกล่าวหาว่าเขาเนี่ยนะคะใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบกดดันให้
Absolutely no place in our country and no place in our market.
รัฐบาลยูเครน
Making America Great Again has always been about defending the rule of law,
ขุดคุ้ยเรื่องเสื่อมเสียของโจไบเดน เพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองก่อนการเลือกตั้ง แต่ก็ถูกวุฒิสภาปัดตกไปนะคะ
supporting the men and women of law enforcement, and upholding our nation's most sacred.
ซึ่งหลังจาก นี้ขั้นตอนจะมีอะไรบ้างสำหรับการยื่นถอดถอนครั้งนี้นะคะ หลังจากนี้สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐลงมติกันไปแล้วก็จะยื่นมติถอดถอนทรัมป์ไปยังวุฒิสภาค่ะ เพื่อให้ลงมติต่อไปว่าจะรับรองการถอดถอนครั้งนี้หรือไม่นะ คะ
And we know that the President of the United States incited this.
จำเป็นต้องใช้ เสียง 2 ใน 3 ของวุฒิสภาหรือว่า 67 เสียงนะคะ มีรายงานว่าเดโมแครตต้องการ 17 เสียงจากสวริพับลิกันนะคะ ขณะที่นิวยอร์กไทม์ก็ได้กล่าวอ้างว่าอาจจะมีสวริพับลิกันถึง 20 คนที่จะลงมติถอดถอนทรัมป์ก็เป็นได้ค่ะ ก็ต้องดูต่อไปว่าจะจริงอย่างที่รายงานหรือไม่นะคะ แต่ว่าขณะนี้พรรคริพับลิกันของทรัมป์ยังคงครองเสียงข้างมากในวุฒิสภาชุดปัจจุบันอยู่ค่ะ นักวิเคราะห์ก็มองว่าดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ที่วุฒิสภาจะลงมติถอดถอนทรัมป์นะคะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ก่อนหน้าที่โจไบเดนจะเข้าพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่ 20 มกราคมนี้ล่ะค่ะ ด้านสวมิชแมคคอนเนลผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาของริพับลิกันนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าเขายินดีที่จะมีการยื่นถอดถอนทรัมป์เพราะว่าจะได้ลดอิทธิพลของทรัมป์ในพรรคริพับลิกันลงในอนาคตนะคะ แต่ล่าสุดเขาออกมาปฏิเสธข้อเรียกร้องของพรรคเดโมแครตที่อยากจะให้วุฒิสภาเนี่ยเปิดประชุมฉุกเฉินเพื่อจะได้พิจารณาถอดถอนทรัมป์ในทันทีนะคะ คาดการณ์กันอย่างที่บอกไปค่ะว่าน่าจะมีการเปิดประชุมวุฒิสภาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้หลังพิธีสาบานตนของโจไบเดนเสร็จสิ้นลงในวันที่ 20 มกราคมนี้แหละค่ะ ในเมื่อทรัมป์เหลือเวลาในตำแหน่งอีกไม่นานแล้วนะคะ การยื่นถอดถอนเขาก็ทำได้ไม่ก่อนที่เขาจะหมดวาระเนี่ย แล้วทำไมจะต้องยื่นถอดถอนเขาด้วยนะคะ เรื่องนี้สมาชิกสภาคองเกรสบางคนบอกว่ามันเป็นการแสดงออกว่าให้ทรัมป์ต้องรับผิดชอบต่อเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคมนะคะ ขณะที่นักวิเคราะห์มองว่ามันเป็นการสกัดดาวรุ่งทรัมป์ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาถูกถอดถอนจริงๆนะคะ ทรัมป์ที่เคยประกาศว่าจะลงสมัครประธานาธิบดีอีกครั้งในปี
Say enough.
2024 จะไม่สามารถลงมาเล่นเกมการเมืองระดับประเทศได้อีกแล้วนะคะ
Enough.
นอกจากนี้ถ้าถูกถอดถอนเนี่ยเขาจะสูญเสียสิทธิประโยชน์มากมายเลยที่จะมอบให้กับอดีตประธานาธิบดีภายใต้กฎหมายอดีตประธานาธิบดีปี
Most Americans want
1958 ซึ่งจะรวมถึงเงินบำนาญตลอดชีวิต งบประมาณการเดินทางประจำปีรวมทั้งเงินทุนสำหรับสำนักงานและก็เงินเดือนพนักงานของสำนักงานอดีตประธานาธิบดีอีกด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้มีการยื่นถอดถอนและทำได้สำเร็จหรือไม่นะคะ ตามประวัติศาสตร์สหรัฐค่ะคุณผู้ชมมีการยื่นถอดถอนมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 ครั้งนะคะ เป็นการยื่นถอดถอนบุคคล 20 คน ผู้พิพากษารัฐบาลกลาง 15 คน วุฒิสมาชิก 1 คน เลขาธิการคณะรัฐมนตรี 1 คน ประธานาธิบดีมี 3 คนค่ะ นั่นคือแอนดรูว์ จอห์นสันในปี 1868 บิล คลินตันปี 1998 และก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ในปี 2019 ครั้งแรกนั่นเองนะคะ หลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติถอดถอนทรัมป์เนี่ยทำให้ทหารกองกำลังพิทักษ์ชาติของสหรัฐต้องเพิ่มกำลังทหารจำนวนมากเลยเพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นมีการติดอาวุธปืนไรเฟิลเพิ่มมาตรการคุมเข้มรักษาความปลอดภัยทั้งในและนอกอาคารรัฐสภาตลอด 24 ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นนะคะเผื่อว่าจะมีผู้สนับสนุนทรัมป์ไม่พอใจไปบุกอาคารรัฐสภาอีกนะคะไม่อยากให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นท่ามกลางความกังวลว่าอาจจะเกิดความไม่สงบขึ้นในวันที่ 20 มกราคมนี้ซึ่งเป็นพิธีสาบานตนของว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกานะคะนายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ก็ยืนยันว่าเขาไม่กลัวจะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งที่จัดขึ้นกลางแจ้งตามธรรมเนียมปฏิบัตินะคะจะจัดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าทางทิศตะวันตกของอาคารรัฐสภานั่นเองค่ะปกติพิธีแบบนี้ก็จะมีการรักษาความปลอดภัยแน่นหนาอยู่แล้วแต่ว่าเหตุการณ์ก็ไม่ปกติแล้วนะคะปีนี้ก็ยิ่งมีการเพิ่มมาตรการคุมเข้มมากขึ้นคาดว่าจะมีเจ้าหน้าที่อย่างน้อย 20,000 นายกระจายไปตามจุดต่างๆรอบกรุงวอชิงตันดีซีค่ะ ซึ่งหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ก็บอกว่าอันนี้เป็นการระดมกำลังทหาร ระดับอารักขาขั้นสูงสุดสำหรับพิธีรับตำแหน่งผู้นำประเทศในประวัติศาสตร์อเมริกันเลยนะคะหลังจากที่เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมานี่นะคะ ด้านฝ่ายบริหารของกรุงวอชิงตันแล้วก็รัฐใกล้เคียงทั้งแมริแลนด์เวอร์จิเนียก็ขอให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องมาร่วมพิธีชมพิธีจากที่บ้านจะดีกว่านะคะส่วนบริษัทจองบ้านพักอย่าง Airbnb ก็บอกว่ามีการยกเลิกการจองที่พักไม่รับจองเลยในช่วงที่มีพิธีสาบานตนนะคะ ขณะที่ FBI ก็ออกมาเตือนว่ากลุ่มติดอาวุธขวาจัดในสหรัฐเนี่ยเตรียมจะเดินขบวนตามเมืองใหญ่สู่อาคารรัฐสภาในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะนอกจากนี้ตามเมืองใหญ่ๆของหลายรัฐก็มีการเตรียมรับมือว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงได้นะคะอย่างที่รัฐวิสคอนซินนะคะก็มีการประกาศใช้กองกำลังสำรองแห่งชาติเพื่อเข้าดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนชาวเมืองหลวงนะคะที่อาศัยอยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีนะคะชาวอเมริกันหลายคนบอกว่าอาจจะออกจากเมืองหลวงในช่วงที่จัดพิธีสาบานตนของนายโจไบเดนเพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นค่ะค่ะคุณนิวคุณพลอยและคุณผู้ชมคะนอกจากต้องจับตาดูนะคะว่าการยื่นมติถอดถอนต่อวุฒิสภาเนี่ยจะได้รับการรับรองเป็นผลสำเร็จหรือไม่แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องจับตาดูคือว่าพิธีสาบานตนของนายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเรียบร้อยด้วยดีไหมหรือว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นหรือไม่ค่ะ
ชัดเจนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดการติดตามข่าวสาร รวมถึงชมแบบสด ๆ นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ในการติดตามนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ละค่ะ